สวัสดีค่ะ คิมม่อนล่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ my gosh นี่ไงนี่ไง เรื่องนี้ดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมเล่นนะคะเอาเหรอโอเคเขายิงคำถามเอง
ยังไม่ได้ถามเลย ยังไม่ได้ถาม
ถามเลยซานิเป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่ได้รับมาเล่นเรื่องนี
ก็ส้นุกค่ะ Endpresso ก็เป็นหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรักค่ะ ซึ่งเราก็เป็นคนที่ไม่มีความรักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะปกติแล้วเราสองคนเน้นกินทั่วไปอะค่ะ ใช่ เรื่องนี้รับบทเป็นใครคะซานิ
<laughs> เรื่องนี้รับบทเป็นสีน้ำค่ะ เป็นจิตรกรค่ะ มาได้เลยค่ะ เป็นจิตรกร
เออ มาตรงกลางเลยไหมคะ
เออ มาเลยมาเลยลูกเออ
เออ เออ
พี่บุ๊คก่อนรับบทเป็นใคร
เป็นหมอค่ะ หมอดูจากหิน อันนี้เรื่องจริงนะ หมอดูจากหินค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกว่าเราชอบมู แล้วก็ที่สำคัญหินมันเรื่องบอกเรื่องความรักได้
ครับ
ดังนั้นก็ขอบคุณจริง ๆ ที่แบบว่าถึงมาน้อยแต่มานะ ก็เราเราทุกคนก็ดีใจค่ะที่แบบเป็นหนึ่งในนักแสดงในเรื่องนี้คิมม่อนล่ะครับ
ครับ
เรื่องนี้รับบทเป็นใครไหนหนูบอกเขาหน่อยสิลูก
ก็คิมนะครับรับบทเป็นเดฟครับเรื่องนี้เนี่ยตัวละครเดฟก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวแทนของความรักในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ไปรอดูข้างในเนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยตัวละครนี้มันค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ที่มีความลึกลับในความลับความลับนิดนึงนะครับเป็นตัวที่ทำให้เส้นเรื่องเนี่ยเดินไปได้ด้วยดีเลย
อืม อืม
หนึ่งเรื่อง
ยากไหมประกบรุ่นพี่พี่ๆกับ
โอ้มันยากตรงกลั้นขำเนี่ยแหละพี่เพราะตัวละครผมมาห้ามห้ามห้ามมีความสุข แล้วพี่ๆเขาแบบมีความสุขกันมากเลย ตอนที่ถ่ายกันก็อยากจะขำอยากจะหัวเราะกับเขาด้วยแต่ว่า
อ๋อทำไม่ได้
ใช่คิมมอนอะเป็นเป็นเป็นคนที่แบบต้องอยู่ใน
น้องอิน character
character ไง ส่วนเราแบบบุ๊คโกะกับซานิอาจจะอยู่คู่กันตลอด
ใช่
แล้วเวลาอยู่คู่กันตลอดอ่ะ มันก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนสร้างสีสันนะเนาะเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เขาเครียดๆเราก็สงสารเขา
ใช่
แต่เขาก็คงจะบอกว่ามึงอย่ามาเล่นมาก เพราะว่าเขาต้องเครียดไง
เออ
แต่เราสองคนก็พยายามหยิกหยอกอะไรเงี้ยเล่นหูเล่นตา แต่ว่าคิมมอนเขาเป็นนักแสดงเก่งจริงๆบุ๊คโกะกับซานิก็ยอมรับเลยว่าน้องมีสมาธิมาก
ใช่
ในฉากยากๆเดี๋ยวลองไปดูกันในภาพยนตร์นะคะคิมมอนก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ได้ร่วมงานกับคิมมอน ส่วนอีกหนึ่งคนที่เล่นด้วยนะคะน้ำเพชรมาเลยค่ะได้สัมภาษณ์ทีเดียวเนาะลูกเออ เออมา
มาตรงกลางเลยค่ะ
สัมภาษณ์ทีเดียวเลยลูกเออ
ใช่ไง
เป็นหนูเล่นเป็นใครในเรื่องนี้
ค่ะ หนูเล่นเป็นใครเหรอคะ ยังไม่มีชื่อเลยด้วยซ้ำ
อ่
อ๋อ
แต่บอกเลยว่า
า
เซอร์ไพรส์
มาน้อยแต่จอยนะ
เออ
เออ
ท้าทายมากเลยค่ะ ท้าทายระบบมากเป็นอะไรที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่นบทวีนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เออไม่ถนัด
โอ้เหรอไม่เคยวีน
ไม่เคยเลยอะค่ะ
ไม่ถนัด
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าท้าทายมากจริง
ก็อยากให้รอดูพวกเรานะ ถึงแม้เราสามคนอะมาน้อยแต่มานะจริง ๆ แต่ว่าตัวดำเนินเรื่องเนี่ยก็คือคิมมอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูคิมมอนด้วยว่า
ใช่
ๆค่ะ
การแสดงของน้องเนี่ยเราไม่เคยเห็นแต่บุ๊คโกะเคยเล่นซีรีส์กับน้องมาซีรีส์วายใช่ไหมก็จะเห็นในบทบาทของซีรีส์วายแต่พอมาเรื่องเนี้ยบุ๊คโกะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางฉีกได้นางเล่นบทธรรมดาได้แล้วก็
เป็นยังไง อ๋อ
oh my gosh เงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดให้บุ๊คโกะพูดมากกว่านี้จะทั้งเรื่องแล้วนะเออเพราะฉะนั้นอยากให้ไปดูน้องคิมมอนคิมมอนเป็นยังไงบ้างพอได้ท้าทายบทแปลกๆพอได้ฉีกบทไปแล้วเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
ไปดูไปดู
ก็จริงๆมีความสุขแล้วครับ ขอบคุณพี่โบ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยที่แบบว่าเลือกคิมมาเล่นบทที่ที่ยากเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้ challenge แล้วก็ได้ท้าทายด้วยครับ อยากให้ทุกคนไปดูจะได้รู้ว่าแบบเออพัฒนาการของตัวคิมเองเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จริง ๆ แล้วพี่ๆทุกคนส่งอารมณ์ได้ดีมากเลยนะฉากที่คิมจะต้องแบบโฮคนเดียวเนี่ยทุกคนแบบส่งพลังมาแรงกล้ามากไปรอดูแล้วกันว่าฉากไหนจะเป็นฉากอะไรครับก็รอ
อื
ครับ
ติดตามแล้วกัน
ม
เอาเรียนพี่บุ๊คโกะเป็นไงพี่บุ๊คโกะ
อ่ะ
พี่บุ๊คโกะครับ
ส่งมาเยอะนะ
ก็พี่บุ๊คโกะเก่งอยู่แล้วครับ
สวย
โอ๊ย
เขาเป็น
ไหมสวย
โอ๊ย
ไอดอล
ไหมสวยไหมลูก
ไอ้
พี่บุ๊คโกะ
สวย
ก็ถ้าสวยเนี่ยเรื่องเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าสวยอยู่แล้ว
กูตกใจก็ไม่ต้องพูดถึงไม่มีอย่างเงี้ยทำไงอ่ะเออ
อืมหนูมาทำอะไรตรงกลางตรงนี้คะเนี่ยตอน
ใช
เออ
นี้
่สวยอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าอันเนี้ยเราได้เห็นถึงแบบบทบาทในหลายบทบาทพิธีกรดีเจทุกอย่างที่พี่บุ๊คโกะทำมาวันนี้คิมดีใจมากแบบที่ได้เห็นแบบว่าบุ๊คโกะในฐานะนักแสดงที่เป็นรุ่นพี่ที่ดีมากๆเลย
เราก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคิมมอนอีกแล้วก็น้ำเพชรแล้วก็ซานิด้วยทุกคนเนี่ยเก่ง่
ใช
ค่ะ
มากๆเลยคือบุ๊คโกะเองอ่ะบางทีอ่ะเราก็เอาต้องพูดตรงเราตื่นเช้าแล้วเราก็นอนดึก
ถูก
ทุกคนอาจจะให้กำลังใจบางทีเราก็เก่งๆนะเล่นกับน้องนักแสดงใหม่บางทีอ่ะอย่างนางเอกอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่า
ครับ
<laughs> หรือกูจำบทไม่ได้แล้วกูอายน้องต้องไปสอนน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่เราก็เนียนๆไปน้องเขาก็จับไม่ได้ว่าเราก็คือนอกบทบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ต้องดึงกลับมาก็
อืม
ขอบคุณผู้อำนวยการสร้างขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะพ่อเพชรขอบคุณพี่โบนะขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่ที่แบบ
ครับ
มันต่างจังหวัดด้วยพี่แต่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือไปดูภาพสวยๆของเชียงราย
ค่ะใช่
ใช่
กันเพราะว่าการท่องเที่ยวเชียงรายกลับมาแล้วเราอยากจะให้ไปอุดหนุนหนังไทยอยากจะให้ไปอุดหนุนในจังหวัดเชียงรายให้
อืม อืม
ค่ะ
เขามีรอยยิ้มเหมือนกับพวกเราเนี่ยไปเรียกว่าหน้าหนาวแล้วอะนะ
อ่าใช
จริง
ฮะเราก็ไป่เที่ยวเชียงรายกันเยอะๆจะได้เป็นการ
สวยมาก
จะได้เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยและที่สำคัญคือเราได้ไปดูอะไรบรรยากาศแล้วก็ตามรอยซีรีส์ไปด้วย
จริง
ร้านกาแฟสเตลล่าคาเฟ่มีอยู่จริงนะ
ว้ายจริงเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
เผื่ออยากไปตามรอยแบบถ่ายรูปภาพสวยๆอะไรเนี่ยไปถ่ายได้
หนู
จริง
อ่ะ
เลย
จริง
ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูดู
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ฉายแล้วอ่าฝากหน่อยค่ะ
ก่อน
ไอซานิฝากบ้างเนาะ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะเราจะได้ดูหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะฝากสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วหนังรักหลายๆเรื่องเนาะก็เป็นหนังรักที่แบบโอเคอาจจะดูแล้วเอ้ยโอเคเดี๋ยวคุณรักกันตอนจบคุณรักกันแต่ว่าเรื่องนี้เราไม่รู้ว่าจะจบยังไง
ครับ อืม
อ่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าความรักมันจะลงเอยแล้วมันลงล็อกได้แบบได้ได้ลงตัวไหมเพราะ ถ้าพูดถึงกาแฟ มันมีทั้งขม
อืม
มันมีทั้งหวานเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเรื่องจะจบแบบขมหรือหวานนะคะอาจจะแบบ
ใช่
หวานติดปลายลิ้นหรือขมติดปลายลิ้นอันนี้ต้อง
มีติดเปรี้ยวด้วยไหมคะแม่
ติดเปรี้ยวนิดนึงอันอะไรพวกนี้ <laughs> อันนี้ต้องไปรอดูกันเองนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาหนูน้ำเพชรค่ะเชิญ
เย้
ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกเลยในชีวิตของเพชรนะคะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆเพชร
เลย
อืม
เชื่อว่าทีมงานทุกคนหรือว่าผู้กำกับเองเนี่ยตั้งใจทำงานนี้ดีมากๆแน่นอนค่ะแล้วก็นักแสดงเองเนี่ยเพชรต้องบอกเลยนะว่าเป็นนักแสดงที่เก่งมากเพชรได้เข้าบทกับน้องเนี่ยเพชรรู้สึกเลยว่าน้องเป็นนักแสดงที่เก่งจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะอุดหนุนหนังไทยกันเยอะๆค่ะ
อืม อืม คิมม่อนฝากหน่อยลูกตัวดำเนินเรื่องของเรื่องนี้
ครับ ครับ อย่าง อย่างที่พี่ซานิพี่บุ๊คโกะแล้วก็พี่น้ำเพชรพูดนะครับว่าเรื่องนี้จริงๆมันมีความกลมกล่อมในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็เป็นหนังภาพยนตร์ของคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้สนับสนุนภาพยนตร์ไทยรวมถึงถ้าดูแล้วเนี่ยก็อยากจะไปตามรอยเที่ยวในจังหวัดในไทยเพิ่มเติมอีกแน่นอนไม่งั้นเปิดใจดูเรื่องนี้แล้วก็สนุกไปด้วยกันครับ
เย่ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะเก่ง
Welcome to Star Society.